เรามาดูเฉลยข้อที่ 8 กันนะคะ จงแรงเงาแผนภาพที่กำหนดให้เพื่อแสดงเซตต่อไปนี้นะเป็นข้อ 8 เรามาดูข้อย่อยที่ 1 A union A ลบ B นะคะเรามาดูว่า A ลบ B ก็คือพื้นที่ของ A ที่ไม่เอา B ด้วยนะคะ แล้วก็มา union กับ A นะคะสำหรับข้อแรก ก็จะได้ พื้นที่ตรงนี้นะคะสำหรับข้อที่ 1 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 กัน ข้อที่ 2 นะคะ A complement intersect กับ B แล้วก็มา intersect กับ C นะข้อที่ 2 เรามาดู A complement ก่อนก็คือทุกตัวที่ไม่ใช่ A นะคือ A complement ต่อไป intersect กับ B ก็คือ ส่วนนี้ ส่วนนี้ คือ intersect กับ B นะแล้วก็มา intersect กับ C ก็คือพื้นที่ตรง นี้ที่เป็นเหมือนสามเหลี่ยมก็เป็นข้อที่ 2 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 3 ข้อที่ 3 โจทย์ให้ A ลบ B แล้วก็ complement ค่อยมา intersect กับ C นะคะ A ลบ B ก็คือพื้นที่ส่วนนี้ A ลบ B นะแล้ว complement ก็คือ ไม่เอา A ลบ B นะคะก็คือพื้นที่ สีฟ้าทั้งหมด นี้นะคะ คือ A ลบ B complement แล้วมา intersect กับ C intersect กับ C ก็จะเป็นพื้นที่ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่ 3 นะคะ นี่ก็จะเป็นข้อที่ 3เป็นข้อที่ 3 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 4 กันนะคะ ข้อที่ 4 A union C complement ลบ B C complement นะคะก็คือทุกตัวที่ไม่ใช่ C เราเรียกว่า C complement นะลบ B ลบ B ก็คือเอาเฉพาะ C complement ที่ไม่อยู่ใน B ฉะนั้นตรงไหนที่อยู่ใน B เราก็ลบออกไป ที่ไม่อยู่ใน B โอ้ยไม่ใช่ ไม่ เรามาดูข้อที่ 4 กันนะคะสำหรับข้อที่ 4 เป็น A union กับ C complement ลบ B เรามาดูพื้นที่ของ C complement นะคะก็คือไม่อยู่ใน C แล้วก็ C complement ลบ B ก็คืออยู่ใน C complement ไม่อยู่ใน B ฉะนั้นไม่อยู่ใน B ก็คือไม่นับรวมตรงพื้นที่ของ B นะคะก็คือเป็นพื้นที่สีแดงทั้งหมดนะคะ แล้วก็มายูเนียนกับ A นะมายูเนียนกับ A ก็จะได้พื้นที่ ตรงนี้ทั้งหมดนะคะยูเนียนกับ A นะคะ A ด้วยเอา A ด้วยทั้งหมดนะคะก็จะเป็นพื้นที่ตรงนี้นะคะที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ตรงนี้นะคะสำหรับข้อที่ 4 ต่อไปเป็นข้อที่ 5 นะคะ เรามาดูโจทย์ข้อที่ 5 กันนะคะ ก็คือ A intersect กับ B complement union กับ C B complement ก็คือไม่เอาตัว B นะคะ B complement ก็คือไม่เอา B แล้วมา intersect กับ A intersect กับ A ก็คือพื้นที่ตรงส่วนนี้นะคะ ตรงส่วนนี้ เสร็จแล้วพื้นที่ตรงส่วนนี้มา union กับ C union กับ C คือเอา C ทั้งหมดนะคะ union กับ C แล้วก็ได้พื้นที่ตรงนี้นะคะเอามาพื้นที่ทั้งหมดนี้มา union กับ C นะคะ ก็จะได้เป็นพื้นที่ละเงาตามนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ เรามาดูข้อที่ 6 กันนะคะ ในข้อที่ 6 นี้นะเรามาดูโจทย์นะคะ A complement intersect กับ C complement intersect กับ B ทำในวงเล็บก่อนนะคะ ก็เป็น C นะคะ C complement ก็คือทุกตัวที่ไม่ใช่ C นะคะ แล้วก็ intersect กับ B intersect กับ B ก็คือส่วนที่เป็น B ตรงนี้นะคะ แล้วมา intersect กับ A complement A complement ก็คือทุกตัวที่ไม่ใช่ A intersect กับ A complement นะคะ ก็คือ พื้นที่ตรงนี้นะคะ intersect กับ A complement ก็จะได้คำตอบตามนี้นะคะในข้อที่ 6 ต่อไปข้อที่ 7 ข้อที่ 7 นะคะ โจทย์ให้มาก็คือ A union กับ C complement intersect กับ B แล้วก็มา complement เรามาดู C complement ก่อนนะคะ ก็คือทุกตัวที่ไม่ใช่ C นะคะ ทุกตัวที่ไม่ใช่ C มา intersect กับ B intersect กับ B นะคะ ก็คือพื้นที่ตรงนี้นะคะ intersect กับ B แล้วเราไม่เอาพื้นที่ตรงนี้นะไม่เอาพื้นที่ตรงนี้ก็แสดงว่าเอาพื้นที่ทั้งหมดนะคะไม่เอาตรงที่มัน intersect กัน ก็คือสรุปว่าเอาทั้งหมดนะคะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วทำไงต่อพื้นที่ตรงนี้นะคะ มา union กับ A union กับ A ก็คือเพิ่มพื้นที่เข้าไปตรงนี้นะคะฉะนั้นข้อที่ 7 เราก็จะได้รูปภาพตามนี้นะคะ